UI ภาษาไทยเข้ามาใหม่ ไม่อยากจะเชื่อ เกมมีภาษาไทยแล้ว เราสามารถเปลี่ยนชื่อทีมเป็นภาษาไทยได้ด้วยนะครับ แล้วแน่นอนว่าผมจะเปลี่ยนชื่อเป็น ความหมายนะครับ พิมพ์ผิดด้วย วิธีเปลี่ยนนะครับมาเข้าเรื่องดีกว่า วิธีเปลี่ยนภาษาไทยนะครับ ก็อย่างแรกเลยนะ ตอนแรกที่เราเข้ามาเราจะอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับ หน้าหลักนะ แล้วเราก็เห็นนะแถบเดียวกับตรงหน้าหลักครับ ตรงเพิ่มเติมนะไปตรงเพิ่มเติม อ่ะ แล้วก็มาตรงนี้นะครับ ที่จริงถ้าตอนแรกคุณเป็นภาษาอังกฤษนะครับสามารถกดตามได้เลยนะ มันอยู่ตรงเดียวกันหมดเลยนะครับ แล้วก็ไปตรงการตั้งค่านะครับรูปฟันเฟืองนะครับ แล้วก็ไปตรงนี้รูปตัว A นะภาษานะ หรือว่าตอนแรกนะครับ มันจะเป็นคำว่า language นะครับ ผมก็คือตรงนี้นะ แล้วข้างบนนะครับ ถ้าเป็นภาษาอังกฤษจะเป็นคำว่า extra นะครับ แล้วก็ game setting นะครับผม แล้วก็ language นะ แล้วก็เลื่อนลงไปข้างล่างนะครับ นี่อยู่ข้างล่างสุดเลย โอ้โห ให้ความสำคัญน้อยยังเลยอ๋อไม่ใช่นะ มันเป็นแบบว่าภาษาใหม่ไง ก็อยู่ล่างสุดไงครับใช่ไหมแล้วก็เป็นภาษาที่แตกต่างคนอื่นแล้วก็กดไปเลยครับกด done ไปเลยครับ what I have done เอา face myself แค่นี้ก็จะเป็นภาษาไทยเรียบร้อยนะครับ ทุกอย่างเป็นภาษาไทยหมดเลยนะ